ทุกคนเชื่อไหมครับว่า ในชีวิตของผม 10 กว่าปีที่ผ่านมา หากจะนับอาชีพที่ผมทำเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตนเอง ก็ถือว่ามีมากมายหลากหลายอาชีพเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพที่ผมทำที่ผ่านมาจะไม่ดี หรือเลวร้ายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตัวของผมจริงๆ ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอิสระ แล้วก็เป็นตัวของเราเองจริงๆ มีคนบอกผมว่า ทำไมไม่ลองไปเรียนตัดผม ในวันนั้นผมก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่ก็เอากลับมานอนคิด แล้วก็เริ่มลองเปิดหาข้อมูลจากหลายๆ แห่งดู ในตอนแรกก็ยังรู้สึกไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่ความรู้สึกมันบอกตัวเองนะครับว่า ถ้าเกิดผมลองทำก็คงไม่ยากอะไรมาก เพราะว่าตัวเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผมจึงตัดสินใจไปสมัครเรียนในสถาบันที่ผมเลือก จนถึงปัจจุบันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ในปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 5 เมษายน 2566 แล้วก็เป็นเดือนเกิดของผมเองด้วย ผมได้ตัดสินใจเปิดคอร์สการสอนตัดผมแฟชั่น หลักสูตรมืออาชีพ จนถึงปัจจุบันตัวผมก็สอนมาถึงรุ่นที่ 8 แล้ว แล้วก็กำลังจะเดินเข้าสู่รุ่นต่อๆ ไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมรู้สึกยินดีและภูมิใจในทุกๆ ครั้งที่ได้เห็นน้องๆ หลายๆ คนได้เดินตามหาฝันของตนเอง และก็ทำมันออกมาได้ดี และผมก็หวังว่าน้องๆ ทุกคนจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ตนเองได้เลือกทำแล้ว จากตอนแรกที่ผมคิดและไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่า ในตอนนี้ผมขอเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ ผมต้องขอขอบคุณเสียงนั้นที่บอกให้ผมลองไปเรียนตัดผม และขอบคุณตนเองที่ไม่ได้แค่ฟังและมองข้ามมันไป และยอมเปิดโอกาสให้ตนเองได้ลองทำในสิ่งที่ตนเองไม่เคยคิดที่จะทำมาก่อน ขอบคุณอาชีพตัดผมที่ทำให้ผมมีสังคมดีๆ และทำให้ผมได้ตามหาตนเองจนเจอ ว่าอะไรที่เหมาะกับเรา และอะไรที่ใช่สำหรับเรา จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าสู่ให้ทุกคนได้ฟังนี้ ได้สอนให้ผมรู้ว่า จงอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ ที่บางครั้งมันอาจจะทำให้เรายิ่งใหญ่และเติบโตยิ่งขึ้น และจงอย่ามองข้ามโอกาส เพราะโอกาสเพียงครั้งเดียวนั้น อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปทั้งชีวิต ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ได้ให้การสนับสนุนผมอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆ ท่านจะยังคงรักและเอ็นดูและสนับสนุนกันอย่างเหนียวแน่นด้วยดีตลอดไป ผมจะขอรักษาคุณภาพ และพยายามอย่างถึงที่สุด เพื่อพัฒนาผลงานให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะครับ ซีจัดให้